เดี๋ยวมื้อนี้ไปเอาไก่ป่าแล้วครับมื้อนี้ผมจะไปล่าไก่ป่ามาอยู่เว้ย เดี๋ยวหาใหม่กันผมเห็นมันแหมบอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้นี่ อย่าปากนะ เห็นอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้แม่งโอ้ยมีน้องตัวน่ะ ได้แล้วครับไก่ ได้แล้ว เดี๋ยวยืมมือ พวกเขา ครบสูตรครบทีมแล้วครับมื้อนี้ แต่บอกว่าหันหน้ามาบอกว่า
โอ้แจ๋ว
เจ้าเจ้านี่ไก่ป่าที่เขาลามาได้ครับ มื้อนี้เขาทำกันหยุยแล้วครับหยุยแล้วมื้อนี้ บรรยากาศ
บ้านนาคือเขา
วันหน้าคือเขา
ปักสองทีเนาะ
โอ้บอกว่าคืออะไรวะ
โอ้ย
คืออะไรวะ
สั่งมา
สร้างนี่พอว่าสร้างตรงมาจาก หมึกแดงเลยนี่ครับนี่ โอ้ไก่ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย ว่าแล้วมันมีไข่อยู่นี่หลายมือแล้วเขาเห็นน่ะ <laughs> ไปเร็วนี่ คือว่าดูนี่
เว้ยจวดแล้วพี่
มึงดู
โอ้ยคักแล้ว
โอ้
ย้อยไก่เด้อครับมื้อนี้ย้อยไก่เด้อไก่ปลา
ยัง กูล่ะมึงไก่ปลาด้วย เข้ายี่
ช่วยให้มันออกไปเลย
เสียหัวโลกปุ่นตัวนี้ มาทันตัว
นะครับมาเด้ออยู่ไกลๆเด้อครับเด้อ
แล้วครับบอกว่าครับเป็นไงครับคือว่าครับ
ห่วยจวดแล้วครับ
จวดเลยบ่ครับ
จวดนะครับเด้อมาเด้อครับเด้อ
นี่ครับคนคั่วไก่เนี่ยครับนี่
แจ๋ว
เจ้าเจ้า ถ้ามุนค่ายากเลี้ยงไม่อยู่ครับถ้ามุน
คนเน้นพร้อมเด้อบัดนี้
นี่ครับที่เด็ดโอ้
จวดพี่น้องจวด
อันนี้ที่เด็ดเลยนะครับนี่ ไหว คือว่าใส่เบิดต้นรถกันเฮ็ดจังซี่ โอ้โห
จะเป็นยาตัวเด็ด ไอ้กอบไอ้กอบ
ประกอบเด้อประกอบเด้อเด็ดผู้ให้ปะนี่
โอ้น้ำแห้งน้ำแห้ง
อันนี้บ่ ไอ้กอบบ่
น้ำแห้งน้ำแห้ง
น้ำแห้งน้ำแห้ง
เชฟได้ครับเชฟเนี่ยโอ้ ซิดมีตะบอมมาเนี่ย ลูกซิดมีตะบอมมา
เอามาตั้ง
เฮ็ดกินกัน
ไม่ใช่หลายเลยพี่
มวนกลุ่ม
เอาพอ
เบิ่งมาเป็นแซ่บบ่พี่น้อง
ตั้ง
ดูไกลๆว่าเนาะ แซ่บ เอาได้แล้ว อันนี้นายพรานด้วยเนี่ย นายพรานมือนั้นพาไปหาปลาบ่ได้จักโตนี่
ในบ้านนี่บ่
นี่ นายพรานเกมครับพาไปหาปลาบ่ได้จักโตโอ้ยบ่ยอมกันเลย
ในบ้านเก็บประมาณนี้
โยยไก่นะครับโยยไก่มื้อนี้โยยไก่
ที่ไม่ว่ารอชมคลิปต่อไปอยู่ FC ของเรา เดี๋ยวอีกหน่อยจะมาใกล้ผมง่ายๆไม่ได้แล้วนะต้องขอลายเซ็น
ตัวยำไม่ได้ เปียเลย
โอ้มีหอนหัวว่ะ
อันนี้ครับเพิ่งเอาเด้อทีมงานนะครับเด้อ ทีมงาน
เอา
มันยังแย่งกันครับ
ไปหาเพื่อนอีก
เห็นหมดทุกคนเลยนะกล่องเห็นหมดเลยแจ้งปั๊บเลยกล่อง ซูมบอกเลยซูมยันหนาย่ำบอก ผู้ใดแห้งไปซูมใส่หนาเองเด้อตัวไป
ไอ้นี่นะเฮ็ดเจ้าเสียบ่
ไอ้ป๊อปน้ำแห้งแล้ว
น้ำเองกับพ่อเราตัวน้องมันแซ่บ
จัดตัว แบบบ่ นี่มาเบิ่ง
เศร้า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 
ปัญญามากินโหลตัวบัดนี้จังหน่อย
เล่นกีตาร์บ่บัดนี้
ตั้งไงกินโหลร้องเพลงตัวบัดนี้
น้ำ เด็กน้อยไม่ควรทำตามนะครับมีเนี่ย มีแต่ป๊อปเด้อกินแต่เราเด้อ
ควรมีผู้ใหญ่ไปแนะนำเด้อ
ไอ้ก๊อปเนี่ยไป
เด็กต่ำกว่าอายุ18ควรปรึกษาแพทย์นะครับ
บอกไอ้ก๊อปได้
เนาะโอ้ย
บ่เราชินแล้ว เราชินแล้ว เราบ่สตุ
เดี๋ยว
กินอะไรกับแซ่บใช่ไหม
อืม
ผ่าน
ครับ บังกันด้วย
นี่ครับ เชฟที่จัดการเนี่ยแล้วเชฟที่โซ่
โซ่คนเด่นการกิน
บุ้ย มึงสดน้ำหรือมึงสดเหล่าอ่ะเนี่ย
แบบนี้แหละ
สดเหล่าก็สดสดน้ำคือกันเลย คือกันเลย ว่า
ไปเว้ยจุ๊บลำหัว ทำเลย กลางหมดเนาะ
บ่จางดอก ดังแล้วครับ
ครับ
มา
สุดยอดเลยว่ะ
เอาจับมา
เป็นมือตำหูว่ะ
เก็บขยะนะ
จานจุ
เออแปลว่าอย่าง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ะเอียงก็
นาลี
นาลีนาลีประมาณที่ไหนนาลีคือที่ไหน
ไปใส่
ขยะมา
บ้านเฮา
ขยะมา
ชื่อนาลีชื่อนาลีคือไปไหน
ถุงเนี่ย
เออมันถามว่านาลีคือว่าน้ำขึ้นลงขึ้นลิฟต์มันบ่
ไม่ค่อยรู้ว่าดาวเป็นแม่กันเลย แม่นี่เนาะ
เอา
น้ำขึ้นลิฟต์มันบ่มันได้ถาม
หมอมาแรกๆอะหมอนั่น จนคอกลับบ้านเนาะ
น้ำขึ้นลิฟต์มันจะถามว่านาลีกี่โหลกี่โหลกี่โหล
แผนกไปไหม
หมอเขาว่าค่อยเตียนค่อยเตียนเอาไอ้เย็นนี่ตัวด่าคุยกูวะมันวะมากวางเขาเนาะเขาบอก
ก็ไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวัน ลอน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป
เตียนตอน
ไปเก็บไม้ เก็บปืนมาต้มกา น้ำเดือดเรามาแบ่ง กันกิน ปืนหมด เราช่วยกันเก็บ